สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมารีวิวสมุดเล่มเล็ก Gudetama แบบนี้นะคะเบสมีทั้งหมดสองลายด้วยกันตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากช็อป Sanrio นะคะราคาแปดสิบห้าบาทค่ะ ก็เจ้าสมุดตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดเล็กนะคะเล็กนิดเดียวเองก็เบสเทียบขนาดให้ดูกับเจ้าซุมซุม Gudetama นะคะจะเห็นว่าสมุดตัวนี้เนี่ยสูงประมาณสองเท่าของเจ้า Gudetama เท่านั้นเองนะคะ ก็จะเป็นสองลายที่เบสมีเลยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีอีกหลายลายเลยนะคะแต่ว่าที่เบสไปเนี่ยมีเหลือแค่สองลายเองก็จะเป็นลายสีเขียวกับลายสีฟ้าค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันเลยนะคะ ขอเริ่มจากตัวสีฟ้าก่อนละกันนะคะตัวนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเจ้า Gudetama นะคะนอนอยู่บนข้าวผัดดูสิน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เหมือนกำลังมุดอะไรอยู่สักอย่างนะส่วนตัวนี้เนี่ยเหมือนว่าจะถูกอะไรจิ้มอะไรสักอย่างเบสก็มองไม่ชัดเหมือนกันนะคะเป็นสีฟ้าแบบนี้ข้างหลังก็จะมีราคาบอกอยู่นะ ทีนี้เนี่ยลายข้างในของเขานะคะก็จะเปิดให้ดูแผ่นแรกจะเป็นตัวพลาสติกใสนะคะแล้วก็จะเป็นปก ลายแรกจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนลายที่สอง จะเป็นสีฟ้าแล้วก็แบบตัดกับสีขาวแบบนี้นะเหมือนเส้นบรรทัดเป็นเจ้า Gudetama นอนอยู่บนข้าวผัดนะคะน่ารักมากๆเลย ต่อไปเรามาดูฝั่งของสีเขียวกันบ้างนะคะตัวนี้เนี่ยตัวหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเจ้าตัวไข่หวานตัวนี้นะคะอยู่บนซูชิแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมือนกำลังขับรถนะคะแต่ว่าเป็นเปลือกไข่ตัวนี้ก็นอนขี้เกียจอยู่ข้างนอกเปลือกไข่นะคะหมุนมาดูข้างหลังชรึบก็จะเห็นเป็นว่าเป็นตัวไข่หวานตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นราคาตรงนี้แปดสิบห้าบาทนะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยค่ะ เปิดออกมานะคะแผ่นแรกเป็นพลาสติกใสเหมือนกันนะเหมือนเอาไว้สำหรับกันน้ำนะคะแล้วก็ลายข้างในมีสองลายค่ะลายแรกก็จะเป็นสีเขียวๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ลายที่สองจะเป็นสีฟ้าๆแต่เป็นแนวนอนนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวสมุดฉีกเล่มเล็กลาย Gudetama สองลายที่เบสนำมารีวิวในคลิปนี้ทำเอาแฟนคลับ Gudetama ใจละลายกันเลยใช่ไหมคะต้องรีบไปถอยแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ